สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำงานประดิษฐ์ ปลาหมึกจากแกนกระดาษทิชชู่กันนะคะ อุปกรณ์ของเราคือ 1. แกนกระดาษทิชชู่ 2. กาว 3. กรรไกร 4. กระดาษ A4 และ 5. สีเทียนค่ะ ขั้นแรกนะคะ เรามาระบายสีแกนกระดาษทิชชู่กันก่อนค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาตัด แกนกระดาษทิชชู่นะคะ ให้เป็นเส้นๆ ตัดความยาว ครึ่งหนึ่งของกระดาษของแกนกระดาษทิชชู่ค่ะ แล้วก็ระยะความกว้างประมาณ 1.5 เซนนะคะ ค่ะ ตัดเส้นๆให้เป็นรอบนะคะ เมื่อเราตัดเสร็จแล้วนะคะ จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนกางออกค่ะ พอกางออกแล้วมันจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเด็กๆ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาตกแต่งลูกตาให้ปลาหมึกกันค่ะ เมื่อเราตัดมาเป็นลูกตาแล้วนะคะ เรามาตกแต่งลูกตาเป็นสีดำกันค่ะ ค่ะ เมื่อเราตัดลูกตาออกมาเป็นวงกลมแล้วนะคะ เรามาตกแต่งลูกตาด้วยการทาสีดำค่ะ หลังจากที่เราตกแต่งลูกตาเสร็จแล้วนะคะ ทั้งสองข้างแล้ว เราจะนำกาวมาทา ตรง หลังจากที่เราตกแต่งลูกตาเสร็จแล้วนะคะ เรามาทากาวกันค่ะ หลังจากที่เราทากาวแล้วนะคะ ให้นักเรียนนำลูกตามาติดเลยค่ะ พอเราเติมลูกตาให้ปลาหมึกเสร็จแล้วนะคะ เรามาเติมปากให้ปลาหมึกกันค่ะ ค่ะ จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเด็กๆ เป็นไงคะเด็กๆ งานประดิษฐ์ของเราทำปลาหมึกจากแกนกระดาษทิชชู่ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆค่ะ วันนี้คุณครูขอจบ คลิปงานประดิษฐ์ไว้แค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ